ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆ
สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่า ผู้ชายที่ได้ฉายาว่าเจ้าชู้ที่สุดคือใคร และที่มาของคำว่า นางวันทองสองใจนั้นมาจากอะไร เด็กๆอยากทราบไหมคะว่า เรื่องที่มาของสองคนนี้คือเรื่องอะไรนั้น เราไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ
วรรณคดีเรื่องนะคะเราจะมาเปิดโลกวรรณคดีนะคะอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือเรื่อง ขุนช้างขุนแผนนะคะตอนกำเนิดพลายงามนะคะ ซึ่งวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนนั้นนะคะได้นำไปสร้างเป็นละครนะคะซึ่งเราได้ รับชมกัน เมื่อไม่นานมานี้เองนะคะแต่ตอนที่เราจะเรียนเนี่ยเป็นตอนกำเนิดพลายงามนะคะว่าแต่พลายงามจะคือใครกันนะคะ ลักษณะการแต่งนะคะของ เรื่องขุนช้างขุนแผนนั้นนะคะเป็นการแต่งแบบกลอนเสภานะคะกลอนเสภาเนี่ยจะมีลักษณะทำนองนะคะแล้วก็มีกรับนะคะที่เป็นเครื่องดนตรีประกอบนะคะกรับก็คือเป็นไม้สองท่อนที่ตีกระทบกันนะคะ ผู้แต่งเรื่องนี้นะคะคือสุนทรภู่นะคะซึ่งท่านเนี่ย ได้แต่งเรื่องนี้ขณะที่ท่านเนี่ยได้พ้นโทษออกมานะคะ เป็นวรรณคดีนะคะพื้นบ้านนะคะของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนนะคะก็คือเป็นรักที่ไม่สมหวังนะคะ ฉันทลักษณ์ของกลอนเสภานะคะก็คือจะมีลักษณะคล้ายกลอนสุภาพนะคะก็คือหนึ่งบทมีสี่วรรคนะคะวรรคหน้ามีแปดคำวรรคหลังมีแปดคำนะคะวรรคที่หนึ่งเรียกว่าวรรคสดับวรรคที่สองเรียกว่าวรรครับ วรรคที่สามเรียกว่าวรรครองนะคะวรรคที่สี่เรียกว่าวรรคส่งนะคะซึ่งลักษณะของกลอนเสภานั้นเนี่ยอาจจะคำในแต่ละวรรคอาจจะไม่ลงตัวที่แปดคำนะคะอาจจะมีเจ็ด แปดหรือเก้าคำก็ได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยของกลอนสุภาพหรือกลอนเสภาเนี่ย นะคะก็จะมีสัมผัสบังคับนะคะที่ทำให้เกิดความไพเราะนะคะ เรามาดูนะคะเรื่องราวของตัวละครสามตัวนี้นะคะ ซึ่งคุณครูได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นรักสามเศร้าก็คือ หญิงสาวจากเรื่องนี้นะคะเป็นนางเอกนะคะที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามชื่อว่าวันทองนะคะ พระเอกก็เป็นพระเอกที่มีหน้าตาหล่อเหลามากเลยนะคะ ชื่อว่าขุนแผน และก็ตัวร้ายหนึ่งเรื่องก็จากเรื่องนี้ก็คือขุนช้างนะคะ สามคนนี้นะคะ ขุนแผนเนี่ยเป็นลูกของขุนไกลกับนางทองประสีนะคะ ส่วนนางพิมพิลาไลยเนี่ยหรือวันทองเนี่ยนะคะลูกของพันสอนโยธากับนางศรีประจันนะคะ และขุนช้างเนี่ยเป็นลูกของขุนศรีวิชัยกับนางเทพทองนะคะ ขุนแผนมีภรรยาถึงห้าคนนะคะ แน่นอนเลยว่า พายงามเป็นลูกของใครคะเจอคำตอบหรือยังเอ่ยนะคะพายงามเป็นลูกของขุนแผนกับนางวันทองนะคะ ขุนแผนหรือพายแก้วนะคะ เดิมชื่อ ขุนแผนเดิมชื่อพายแก้วนะคะ ขุนแผนเนี่ยเป็นคนที่มีคารมดีนะคะ เจ้าชู้นะคะ หล่อเหลาเอาการเลยแหละ แต่ว่า ขุนแผนเนี่ยนะคะ มีเหตุให้จะต้อง ย้ายไปอยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ แล้วก็บวชเป็นสามเณรที่วัดที่วัดส้มใหญ่ แต่ต่อมาก็ได้กลับมานะคะ เล่าเรียนอยู่ที่วัดป่าเลไล เหตุการณ์ที่ทำให้ขุนแผนได้มาเจอกับนางวันทองนะคะ ในครั้งหนึ่งนะคะ ก็เลยจำได้ และสุดท้ายแล้วขุนแผนก็ขอลาศึกนะคะ แล้วก็ได้แต่งงานกับนางวันทองนะคะ ลักษณะนิสัยของขุนแผนเนี่ยเป็นคนที่มีความเจ้าชู้นะคะ แล้วก็มีความสามารถมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด มีความกล้าหาญนะคะ ได้ ถวายตัวนะคะ เป็นทหารแล้วก็ได้ออกรบ ได้อวยยศเป็นขุนแผนนะคะ เมื่อขุนแผนออกไปรบนะคะ ได้กลับมานะคะ พร้อมกับภรรยาอีกหนึ่งคนชื่อว่านางบัวคลี่ ทำให้นางวันทองเนี่ยนะคะ รู้สึกเสียใจนะคะ ที่ขุนแผนเนี่ยมีภรรยาใหม่ แต่ ขุนแผนด้วยความที่เจ้าชู้นะคะ ขุนแผนก็มีภรรยาอีกหลายคนเลยนะคะ และด้วยความที่ว่าขุนแผนนั้นนะคะ ได้เรียนวิชาอาคมนะคะ ก็มีวิชาไสยศาสตร์ มีของวิเศษสามอย่างก็คือดาบฟ้าฟื้น กุมารทอง แล้วก็มีม้าสีหมอกนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อ ขุนแผนเนี่ยได้ แต่งงานกับนางวันทองไปแล้วเนี่ยนะคะ จึงทำให้ขุนช้างเนี่ยที่รักนางวันทองมาตลอดเนี่ยนะคะ ได้ผูกใจเจ็บนะคะ ครั้งหนึ่งขุนช้างเนี่ยได้บอกกับนางวันทองว่า ขุนแผนเนี่ยได้ตายในที่รบแล้วนะคะ จึงทำให้นางวันทองนั้นเศร้าโศกเสียใจนะคะ และเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ นางวันทองนะคะ หรือชื่อเดิมคือนางพิมพิลาไลยเนี่ยนะคะ ได้มีเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามนะคะ เมื่อครั้งหนึ่งเนี่ย นางวันทองเนี่ยนะคะ ได้ ป่วยหนักนะคะ แม่ก็เลยให้เปลี่ยนชื่อนะคะ จากชื่อเดิมก็คือนางพิมพิลาไลยเนี่ย ให้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวันทองนะคะ เป็นการแก้เคล็ดนะคะ และ เมื่อขุนช้างเนี่ยได้ไปทูลนะคะ และบอกกับนางวันทองว่า ขุนแผนเนี่ยตายแล้วนะคะ นางก็ได้ถูกหลอกนะคะ จำใจต้องแต่งงานใหม่กับขุนช้างนะคะ เพราะว่า เพราะคิดว่าขุนแผนเนี่ยได้ตายในสงครามแล้วนะคะ เมื่อขุนแผนกลับมานะคะ ขุนแผนก็โกรธนะคะ ที่รู้ว่าขุนช้างเนี่ยได้หลอกล่อเอาภรรยาของตนเองไปนะคะ จึงทำให้นะคะ จึงทำให้ขุนแผนเนี่ยไปลักพาตัวนางวันทองที่บ้านของขุนช้างนะคะ และพาไปอยู่ในป่า แต่ท้ายที่สุดแล้ว ขุนแผนก็ต้องนำนางวันทองกลับมา แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อนางวันทองเนี่ยตั้งท้องขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ ด้วยความที่ว่านางวันทองเนี่ยนะคะ ต้องอยู่กินกับขุนช้าง ขุนช้างก็ยังไม่เลิกหวาดระแวงว่านางวันทองเนี่ยจะยังรักขุนแผนอยู่นะคะ ครั้งหนึ่งเมื่อขุนแผนเนี่ยยังตามมาหานางวันทองเนี่ยนะคะ ทำให้ขุนช้างเนี่ยนะคะ โกรธแค้นนะคะ จึงไปทูลกับพระเจ้าแผ่นดิน ท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าแผ่นดินก็เลย ให้นางวันทองเนี่ยเลือกนะคะ ระหว่างขุนแผนกับขุนช้างนะคะ แต่นางวันทองนะคะ ก็ เลือกไม่ได้เพราะว่าขุนแผนเนี่ยถึงจะรักนะคะ แต่ขุนแผนก็นอกใจนางวันทอง นะคะ ทำให้นางเนี่ยเศร้าโศกเสียใจตลอดมา แต่ขุนช้างเนี่ยไม่ได้รัก แต่ขุนช้างก็ทำดีกับนางวันทองตลอดมานะคะ ซึ่งเหมือนกับเพลงที่คุณครูได้ เกริ่นนำไปตอนเริ่มเรื่องก็คือ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ก็คือเป็นลักษณะของนางวันทองว่า จริงๆแล้วนางวันทองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยากเป็นคนไม่ดีนะคะ แต่ ด้วยเหตุผลที่นางมีนะคะ จึงทำให้ทุกคนเนี่ยประณามนางว่าเป็นหญิงสองใจ และท้ายที่สุดก็เกิดเหตุการณ์ที่เศร้าขึ้นเมื่อนางนั้นถูกลงโทษให้ประหารชีวิตในที่สุดนะคะ ในขณะที่ ขุนช้างนั้นนะคะ เป็นเศรษฐีเมืองสุพรรณนะคะ นะขุนช้างเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในตระกูลร่ำรวยนะคะ มีรูปร่างลักษณะก็คือเป็นคนที่อ้วนลงพุง แถมยังหัวล้านอีกต่างหากนะคะ ขุนช้างเนี่ยมักจะถูกล้อเลียนอยู่เสมอนะคะ ถือว่าเป็นปมด้อยเลยก็ได้นะคะ และได้และขุนช้างได้แต่งงานนะคะ กับนางแก่นแก้ว และต่อมาเนี่ยนางแก่นแก้วก็ตายนะคะ ขุนช้างก็เลยหันมานะคะ หมายปองหญิงที่ตนเองรักตลอดมาเลยก็คือนางวันทองนะคะ ด้วยความรักนะคะ ที่ขุนช้างมีต่อนางวันทองเนี่ยนะคะจึงทำให้ขุนช้างเนี่ยได้ทำเรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยขุนช้างก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้นางวันทองนั้นถูกประหารชีวิต เรื่องราวหลังจากที่ขุนแผนนั้นได้พาตัวนางวันทองกลับมาคืนให้กับขุนช้างนะคะ นางวันทองได้ตั้งท้องนะคะ ซึ่งลูกในท้องนั้นจะเป็นใคร เด็กคนนี้ที่เราพูดถึงก็คือพายงามนะคะ พายงามเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดนะคะและก็รักขุนช้างมาก แต่เมื่อขุนช้างรู้ความจริงนะคะว่าพายงามเนี่ย ไม่ใช่ลูกที่ไม่ใช่ลูกแท้ๆของตนเองนะคะก็โกรธแค้นจึงลวงพายงามเนี่ยไปฆ่าในป่าแต่ก็ไม่สำเร็จ เมื่อนางวันทองรู้นางวันทองรู้เข้านะคะก็กลัวนะคะว่าขุนช้างเนี่ยจะฆ่าพายงามจึงบอกความจริงกับพายงามว่าพ่อที่แท้จริงของลูกนั้นคือขุนแผน เมื่อพายงามรู้ความจริงนะคะก็อยากที่จะออกติดตามหาพ่อนะคะ นางวันทองจึงบอกว่าพ่อเนี่ยอยู่กับย่าที่กาญจนบุรีนะคะซึ่งย่าเนี่ยชื่อนางทองประศรี นะคะ พายงาม จำใจจะต้องออกไปตามหาพ่อ นางวันทองก็เศร้าโศกเสียใจที่ต้องพลัดพรากจากลูก ทั้งสองเนี่ยนะคะร้องไห้ปานใจจะขาดแต่สุดท้ายนะคะพายงามนะคะก็ไม่อยากทำให้แม่เป็นห่วงนะคะพายงามด้วยความที่เป็นเด็กเฉลียวฉลาดนะคะก็บอกว่าแม่เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกแม่กลับไปอยู่กับขุนช้างเถิดแล้วลูกเนี่ยจะตามหาพ่อให้เจอนะคะแล้ววันหนึ่งเรามีโอกาสเราจะได้กลับมาพบกันใหม่นะคะ และพายงามก็ได้ออกติดตามหาพ่อระหว่างที่เดินอยู่ในป่านั้นนะคะ พายงามเนี่ยเกือบจะ เสียชีวิตนะคะแต่ ผีพรายเนี่ยได้มาช่วยพายงามไว้ได้นะคะ และทำให้พายงามเนี่ยเดินทางไปถึงกาญจนบุรีและพบกับย่านางทองประศรีเนี่ยก็รู้ว่าพายงามเป็นหลานแท้ๆของตนเองก็ดีใจมาก และท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพายงามก็ได้พบกับพ่อ นะคะ ซึ่งลักษณะของพายงามก็จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับขุนแผนแต่ว่าพายงามเนี่ยไม่เจ้าชู้เหมือนพ่อนะคะ แต่มีความสามารถในการออกรบทำศึกสงครามเช่นเดียวกัน และได้มีตำแหน่งทางราชการเป็นจมื่นไวยวรนาถ ในครั้งหนึ่งนะคะเมื่อพายงามเนี่ยได้ไปทำสงครามและได้รับความดีความชอบกลับมาเป็นขณะเดียวกันที่นางวันทองจะถูกประหารชีวิต พายงามจึงขอพระราชทานอภัยโทษให้กับแม่นะคะแต่เรื่องราวน่าเศร้าก็เกิดขึ้นเมื่อพายงามนั้นไปไม่ทันเวลาเสียแล้ว เพราะนางวันทองนั้นได้ถูกประหารชีวิตไปในที่สุด วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ ได้สะท้อนข้อคิดนะคะ แน่แน่นอนเลยว่าความรักของแม่ที่มีต่อลูกก็คือแม่วันทองเนี่ยรัก นะคะพายงามมากนะคะ แต่จำใจต้องจากกันเพราะว่า ถ้าอยู่ต่อเนี่ยนะคะ กลัวว่าขุนช้างเนี่ยจะฆ่าพายงามนะคะ ก็เลยต้องพลัดพรากจากลูกนะคะ พ่อแม่ทุกคนย่อมรักลูกนะคะ และเสียสละเพื่อลูกได้นะคะ อันนี้เห็นเด่นชัดมากเลยจากความรักของนางวันทองนะคะ สะท้อนเรื่องเรื่องไสยศาสตร์ การเลี้ยงดูผีพายนะคะ อันนี้เป็นลักษณะลักษณะเด่นของขุนแผนเลยนะคะ ที่เลี้ยงผีพายนะคะ มีไสยศาสตร์การเสกเวทมนต์ต่างๆนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาตินะคะ ก็คือการระหว่าง การเดินป่าเนี่ยนะคะ พายงามก็ได้เห็นความงามของธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำธารต้นไม้นะคะ นก สัตว์ต่างๆนะคะ ที่เป็นเพื่อนระหว่างการเดินทางนะคะ การเดินทางสมัยก่อนใช้การเดินเท้านะคะ แล้วก็ การศึกษาสมัยก่อนเนี่ย เด็กผู้ชายเนี่ยจะไปเรียนที่วัดนะคะ กับพระอาจารย์นะคะ เมื่อเติบโตขึ้นก็จะเข้ารับราชการนะคะ เพื่อที่จะทำให้การงานมั่นคงขึ้นนะคะ ตัวอย่างคำประพันธ์นี้นะคะ เป็นตัวอย่างบทอาขยานที่เด็กๆทุกคนเนี่ยจะได้ท่องกันนะคะ เป็นตัวตอนที่นะคะ แม่วันทองกับพายงามจะต้องจากกันนะคะ เป็นบทที่แสดงถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูกนะคะ ยกตัวอย่างคำประพันธ์นะคะ เจ้าพายงามความแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหล แล้วกราบกรานมารดาด้วยอาลัย ลูกเติบใหญ่คงจะมา หาแม่คุณ แต่ครั้งนี้มีกรรมจะจำจาก ต้องพลัดพรากแม่ไป เพราะไอ้คุณ เที่ยวหาพ่อขอให้ปะเดชะบุญ ไม่ลืมคุณมารดาจะมาเยือน แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะพานว้าวุ่น แม่ทูลหัว จะ
จะก้มหน้าลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนัก จงหักใจ คุณครูฝากคำประพันธ์นี้นะคะ ให้นักเรียนได้ท่องจำนะ
ค่ะนักเรียนสำหรับท้ายสุดนะคะ คุณครูได้ฝากคำศัพท์พื้นฐานนะคะ ให้นักเรียนนั้นได้ฝึกอ่านนะคะ แล้วก็เขียนด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดให้สวยงามนะคะคำแรกค่ะคำว่าสับปะรดนะคะ สับปะรดใช้บอใบไม้นะคะ คำที่สองค่ะคำว่าจักจั่นนะคะ นักเรียนมักจะเขียนผิดและอ่านผิดนะคะ หลายคนอาจจะอ่านว่าจักกะจั่นใช่ไหมคะอ่าไม่มีวรรณยุกต์ตรีนะคะ คำต่อมาค่ะคำว่าทยอยนะคะทยอยไม่มีสระอะนะคะ คำที่สี่ค่ะคำว่า Facebook นะคะ Facebook ใช้ซอโซ่นะคะ แล้วก็คำว่า book เนี่ยสะกดด้วยกอไก่นะคะ คำสุดท้ายค่ะคำว่าโพสต์รูปนะคะ โพสต์รูปใช้ต่อเต่าการันนะคะ วันนี้นักเรียนเก่งมากๆเลยค่ะ
ค่ะนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้ทบทวนความรู้นะคะ และได้ศึกษาวรรณคดีไทยเรื่องเอกของเราอีกเรื่องหนึ่งก็คือ บทเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพายงามนะคะ ซึ่งพายงามนั้นก็คือลูกของขุนแผนกับนางวันทองนะคะ ในตอนนี้เป็นตอนที่แสดงความเศร้าโศกเสียใจนะคะ การพลัดพรากระหว่างพายงามนะคะ เมื่อรู้ว่าขุนช้างไม่ใช่พ่อจริงของตนเองนะคะ ก็ได้ออกติดตามนะคะ เพื่อไปตามหาขุนแผน ซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของตนเองนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าวรรณคดีไทยนั้นมีอิทธิพลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสมัยก่อนอย่างมาก ถ้าเราเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เราจะเห็นนะคะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นชื่อถนน เช่น ถนนศรีประจันนะคะ ซุ้มขุนช้างนะคะ และอีกต่างๆมากมายเลยนะคะครูหวังว่าวันนี้นักเรียนจะได้รับความรู้และความซาบซึ้งจากวรรณคดีไทยอีกหนึ่งเรื่องนะคะ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ